สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ เสนอรายการ click IT สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ click IT รายการที่จะทำให้เรื่อง IT เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณนะคะ กับโบวี่อัฐมาชีวนิชพันธ์อีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะโบวี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ IT นะคะ มาฝากกันเต็มๆตลอดทั้ง สาม ช่วงของรายการค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมตลอดด้วยนะคะ และในช่วงแรกของวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าโบวี่ก็จะมีข่าว IT ล่าสุดมา update ให้คุณอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วง Click Now และข่าวแรกของวันนี้นะคะ click IT จะพาคุณไปชมสิ่งประดิษฐ์ที่เข้ารอบการประกวดในงาน European Inventor Award ค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นประจำทุกปีค่ะ ที่สำนักสิทธิบัตรยุโรป ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี จะมีพิธีประกาศรางวัล European Inventor Award โดยรางวัลจะคัดเลือกจากนวัตกรรมที่สามารถรักษาชีวิตและปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้คน มากกว่าที่จะเป็นนวัตกรรมที่แปลกประหลาดพิสดารค่ะ และหนึ่งในผลงานที่เข้ารอบก็คือ แว่นตาที่ผู้สวมใส่สามารถปรับโฟกัสให้เข้ากับสายตาของตัวเองได้ค่ะ ซึ่งนายโจชัวซิลเวอร์ นักฟิสิกส์อะตอมจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เป็นผู้คิดค้นขึ้น จากแนวความคิดที่ว่าเขาอยากจะให้คนยากจนที่ไม่มีตังค์ซื้อแว่นตา ได้สวมแว่นตาที่มีต้นทุนต่ำ โดยผลิตมาจากกระจกหนึ่งคู่ โดยผู้สวมใส่สามารถปรับให้เข้ากับสายตาตัวเองได้ค่ะ รวมไปถึงผลงานทางด้านการแพทย์ของนายมาร์ทมิน นักวิทยาศาสตร์ชาวเอสโตเนียจากการพัฒนาวิธีใหม่ในการวัดความต้านทานไฟฟ้า ที่ช่วยในการวินิจฉัยโรคหัวใจง่ายขึ้น มากันที่ข่าวต่อไปเลยดีกว่านะคะโบวี่จะพาคุณไปดูจักรยานคันแรกของโลกที่ผลิตมาจากการพิมพ์ค่ะ technology วันนี้ก้าวกระโดดจนเราเองแทบจะตามไม่ทันเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดได้มีการผลิตจักรยานที่ผ่านการออกแบบจากคอมพิวเตอร์ และสั่งพิมพ์ออกมาเป็นจักรยานค่ะ ซึ่งเจ้าจักรยานตัวนี้มีชื่อว่า Air Bike โดยวัสดุที่ใช้ในการพิมพ์จักรยานนั้นก็คือพลาสติกไนลอน ที่สามารถทำให้ตัวถังมีความแข็งแกร่งไม่แพ้เหล็ก หรืออลูมิเนียมเลยล่ะค่ะ โดยมีเพียงแค่โซ่ ยางล้อ และแฮนด์เท่านั้นค่ะ ที่ผลิตจากโรงงานอื่น ในส่วนของเครื่องพิมพ์ที่ใช้จะเป็นปรินเตอร์ ทรี ดี ที่สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผงไนลอน และด้วยความที่เจ้า Air Bike เป็นจักรยานที่ออกแบบโดยคอมพิวเตอร์ จึงสามารถดีไซน์ให้เหมาะกับผู้ขี่แต่ละคนได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นจักรยานที่สั่งตัดได้แบบเสื้อผ้าเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ update ข่าวกันไปพอประมาณแล้วนะคะ กับช่วง Click Now เรียกได้ว่าล้ำกันไปก่อนใครแล้วนะคะสำหรับช่วงหน้าเนี่ย Click Showcase ค่ะโบวี่ก็ยังมีสาระสนุกๆ เกี่ยวกับ IT มาฝากอีกนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ